สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผมนายแพทย์กิตติพงศ์ วัฒนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาคุยกับทุกคนเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะอายที่จะพูด แต่เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับสุขภาพของผู้ชายวัยกลางคนและผู้สูงอายุครับ ก่อนอื่นเลย ผมขอแนะนำตัวสักนิดนะครับ ผมเป็นแพทย์ที่ทำงานด้านสุขภาพชายมากกว่า สามสิบห้า ปีแล้ว เคยรักษาคนไข้นับหมื่นคนตั้งแต่หนุ่มๆ ไปจนถึงคุณลุงคุณป้าอายุ แปดสิบ ถึง เก้าสิบ ปี วันนี้ผมอยากจะมาคุยกับคุณด้วยความจริงใจ ไม่มีอะไรปิดบัง เพราะผมเชื่อว่าการรู้ความจริงจะช่วยให้คุณดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีขึ้นครับ เอาล่ะครับ คำถามที่หลายคนอยากถามแต่ไม่กล้าถามก็คือ การช่วยตัวเองตอนอายุมากแล้ว มันดีหรือไม่ดีกันแน่ ผู้ชายอายุ ห้าสิบ ถึง หกสิบ ปีขึ้นไป ยังทำแบบนี้ได้อยู่ไหม มันจะเป็นอันตรายไหม หรือว่ามันมีประโยชน์ คุณรู้ไหมครับว่าคำถามนี้เป็นหนึ่งในคำถามที่ผมถูกถามบ่อยที่สุดในคลินิก แต่ส่วนใหญ่คนไข้จะถามแบบกระซิบซิบอายอายบางท่านก็ถามผ่านโทรศัพท์ บางท่านก็ให้ภรรยามาถามแทน ทั้งที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดามากของการเป็นมนุษย์ครับ วันนี้ผมจะมาบอกคุณตามตรงตามข้อมูลทางการแพทย์ ไม่ใช่ความเชื่อหรือตำนานเก่าแก่นะครับ แต่เป็นข้อมูลจากงานวิจัยระดับโลก โดยเฉพาะจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในอเมริกา และสถาบันการแพทย์ชั้นนำอีกหลายแห่ง ผมจะพูดถึง สิบ ประโยชน์ที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ และหลังจากนั้นผมจะมาพูดถึงข้อควรระวังด้วยนะครับ เพราะทุกอย่างต้องมีสมดุลไม่มีอะไรที่ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กับประโยชน์ สิบ ข้อที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ข้อแรก ช่วยรักษาสุขภาพของอวัยวะเพศชาย คุณคิดดูนะครับ ตอนที่มีอาการแข็งตัว เลือดจะไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนนั้นเยอะขึ้น มันเหมือนกับการออกกำลังกายครับ ถ้าเราไม่ใช้กล้ามเนื้อเลย มันก็จะฝ่อ จะอ่อนแรงลงเรื่อยๆ อวัยวะเพศก็เหมือนกัน ถ้าเราดูแลให้มีการใช้งานอย่างสม่ำเสมอ เนื้อเยื่อตรงนั้นก็จะยืดหยุ่น แข็งแรง ไม่เสื่อมสภาพเร็วเกินไปครับ โดยเฉพาะตอนอายุมากขึ้น การไหลเวียนของเลือดอาจจะไม่ดีเท่าตอนหนุ่มแล้ว ถ้าเราช่วยกระตุ้นให้มีเลือดไปเลี้ยงบ่อยๆ มันก็จะช่วยให้อวัยวะเพศยังแข็งแรงอยู่ได้ครับ ประมาณว่าเป็นการบำรุงรักษาธรรมชาติแบบหนึ่งเลย ข้อที่สอง ช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมาก นี่เป็นข้อค้นพบที่สำคัญมากครับ จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด พบว่าผู้ชายที่มีการหลั่งบ่อยๆ มีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากน้อยกว่าผู้ชายที่หลั่งน้อย คุณรู้ไหมครับว่าต่อมลูกหมากเป็นปัญหาใหญ่ของผู้ชายสูงอายุ โดยเฉพาะในไทยเรา สถิติพบว่ามะเร็งต่อมลูกหมากเป็นมะเร็งอันดับต้นๆของผู้ชายไทยเลย ทฤษฎีก็คือการหลั่งน้ำอสุจิบ่อยๆ จะช่วยล้างสารพิษและของเสียที่สะสมอยู่ในท่อต่อมลูกหมากออกมา มันเหมือนเรากวาดบ้านถูบ้านบ่อยๆบ้านก็จะสะอาดไม่มีฝุ่นสะสม ต่อมลูกหมากก็เหมือนกันครับข้อที่สามเสริมกล้ามเนื้อพื้นอุ้งเชิงกรานหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าตอนถึงจุดสุดยอดกล้ามเนื้อบริเวณพื้นอุ้งเชิงกรานจะหดตัว มันคือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนนั้นโดยธรรมชาติเลยครับ กล้ามเนื้อตรงนี้สำคัญมากนะครับมันช่วยควบคุมการปัสสาวะช่วยให้อวัยวะเพศแข็งตัวได้ดีและช่วยควบคุมการหลั่งด้วยผู้ชายสูงอายุหลายคนมีปัญหาปัสสาวะเล็ดรดหรือเหี่ยวแล้วยังหยดอยู่นี่ก็เพราะกล้ามเนื้อตรงนี้อ่อนแรงลงครับ ถ้าเราช่วยกระตุ้นให้กล้ามเนื้อทำงานบ่อยๆมันก็จะแข็งแรงขึ้นปัญหาพวกนี้ก็จะลดลงครับข้อที่สี่ ลดฮอร์โมนความเครียดในยุคนี้ครับแม้จะเกษียณแล้วผู้สูงอายุก็ยังมีความเครียดนะครับกังวลเรื่องลูกหลานกังวลเรื่องสุขภาพตัวเองกังวลเรื่องเงินการมีความสุขทางเพศไม่ว่าจะกับคู่ครองหรือด้วยตัวเอง มันช่วยลดฮอร์โมนคอร์ติซอลลงได้มากเลยครับคอร์ติซอลนี่คือฮอร์โมนความเครียด ถ้ามันสูงเรื่อยๆจะทำให้ความดันโลหิตสูงนอนไม่หลับวิตกกังวล แต่พอเราถึงจุดสุดยอดคอร์ติซอลจะลดลงทันที แทนที่ด้วยฮอร์โมนความสุข มันเป็นวิธีธรรมชาติในการจัดการความเครียดเลยครับข้อที่ห้า ปลดปล่อยสารเคมีแห่งความสุขตอนถึงจุดสุดยอด นี่ครับสมองจะปล่อยสารโดปามีนและออกซิโทซินออกมาเยอะมาก โดปามีนทำให้เรารู้สึกมีแรงจูงใจมีความสุข ส่วนออกซิโทซินเป็นฮอร์โมนแห่งความผูกพันทำให้รู้สึกอบอุ่นผ่อนคลายสำหรับผู้สูงอายุที่บางทีรู้สึกเหงาเศร้า หรือไม่มีแรงจูงใจในการทำอะไร การมีสารเคมีเหล่านี้ในสมองจะช่วยยกระดับอารมณ์ได้เยอะมากครับมันเป็นยาแก้เศร้าธรรมชาติแบบหนึ่งเลยข้อที่หก ช่วยให้รู้จักร่างกายตัวเองนี่เป็นข้อที่หลายคนมองข้ามนะครับ การสัมผัสร่างกายตัวเองบ่อยๆจะทำให้เรารู้ว่าส่วนไหนปกติส่วนไหนผิดปกติเหมือนเราตรวจสุขภาพตัวเองเป็นประจำครับผมเคยมีคนไข้หลายคนที่มาพบผมเพราะสังเกตเห็นก้อนผิดปกติตอนอาบน้ำหรือตอนช่วยตัวเองแล้วมาตรวจพบว่าเป็นมะเร็งอัณฑะในระยะเริ่มต้น รักษาได้ทันเลยถ้าไม่ได้สังเกตอาจจะพบตอนลุกลามแล้วก็ได้ครับข้อที่เจ็ด ช่วยให้นอนหลับสนิทนี่เป็นประโยชน์ที่หลายคนเห็นได้ชัดเลยครับ หลังจากถึงจุดสุดยอดร่างกายจะปล่อยฮอร์โมนออกซิโทซินและโปรแลคติน ฮอร์โมนเหล่านี้ทำให้รู้สึกง่วงนอนมากเลยบวกกับคอร์ติซอลที่ลดลงด้วยทำให้ง่ายต่อการผ่อนคลายและหลับสนิทสำหรับผู้สูงอายุที่มักจะมีปัญหา นอนไม่หลับนอนไม่สนิทนี่เป็นวิธีช่วยหลับที่ไม่ต้องกินยานะครับธรรมชาติกว่าปลอดภัยกว่าข้อที่แปดช่วยควบคุมการหลั่งเร็วสำหรับผู้ชายที่มีปัญหาหลั่งเร็วการช่วยตัวเองเป็นวิธีฝึกควบคุมตัวเองที่ดีมากครับ คุณสามารถใช้เทคนิค stop and start คือพอรู้สึกว่าใกล้จะถึงจุดสุดยอดแล้ว ให้หยุดชั่วคราว พักสักครู่แล้วค่อยทำต่อ การฝึกแบบนี้จะช่วยให้คุณเรียนรู้สัญญาณของร่างกายตัวเอง รู้ว่าจุดไหนที่ยังควบคุมได้ จุดไหนที่หยุดไม่ได้แล้ว เมื่อคุณเข้าใจร่างกายตัวเอง การมีเพศสัมพันธ์กับคู่ครองก็จะคุณภาพดีขึ้นครับ ข้อที่ เก้า รักษาความต้องการทางเพศให้คงอยู่ นี่เป็นหลักการ use it or lose it ครับ ถ้าเราไม่ใช้อะไรบ่อยๆ มันก็จะเสื่อมลงเรื่อยๆ สมองเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่คิดเรื่องเซ็กส์เลย ไม่มีความต้องการเลย วงจรในสมองที่เกี่ยวกับความต้องการทางเพศ ก็จะทำงานน้อยลง ช้าลง แต่ถ้าเราดูแลรักษาความต้องการนี้ไว้ ไม่ว่าจะด้วยการจินตนาการหรือการกระทำ มันจะช่วยให้สมองและร่างกายยังคงมีความสามารถทางเพศอยู่ได้นานขึ้นครับ แม้จะไม่มีคู่ครองหรือคู่ครองไม่สะดวก เราก็ยังดูแลสุขภาพทางเพศของตัวเองได้ ข้อที่ สิบ ช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด นี่เป็นประโยชน์โบนัสครับ การมีกิจกรรมทางเพศ ไม่ว่าจะกับคู่ครองหรือด้วยตัวเอง จริงๆแล้วมันคือการออกกำลังกายระดับหนึ่ง หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นชั่วคราว เลือดไหลเวียนดีขึ้น การออกกำลังกายแบบนี้สม่ำเสมอจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดได้ดีครับ แน่นอนว่ามันไม่ได้แทนการเดินหรือออกกำลังกายแบบอื่น แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพโดยรวมได้ เอาละครับ นี่คือ สิบ ประโยชน์ที่ผมอยากจะบอกทุกคน แต่ก่อนที่จะจบผมต้องเตือนนะครับว่าทุกอย่างต้องพอดี ไม่ใช่ว่ายิ่งเยอะยิ่งดี มีข้อควรระวังบางอย่าง ที่ผู้ชายสูงอายุควรรู้ด้วย ประการแรกอย่าทำบ่อยเกินไปจนเหนื่อย ถ้าคุณรู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลีย ปวดเมื่อย แสดงว่าคุณทำมากไปแล้วครับ ฟังร่างกายตัวเองด้วยนะครับ ประการที่สอง ถ้ามีปัญหาหัวใจ ความดันสูงควรปรึกษาแพทย์ก่อนครับ บางคนอาจจะต้องควบคุมความเข้มข้นของกิจกรรม ประการที่สาม อย่าใช้อุปกรณ์หรือวิธีการที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ และสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร มันก็ไม่ได้แทนการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ โดยเฉพาะผู้ชายอายุเกิน ห้าสิบ ปี ควรตรวจต่อมลูกหมากทุกปี ตรวจเลือด พี เอส เอ ถ้ามีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ควรเริ่มตรวจตั้งแต่ สี่สิบ ปีเลยครับ ผมหวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ผมไม่ได้พูดเรื่องนี้เพื่อมาโฆษณาอะไร แต่เป็นเพราะผมเห็นคนไข้หลายคนมีความกังวล มีคำถาม แต่ไม่กล้าถาม ผมเลยอยากจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ถ้าคุณมีคำถามอะไร อย่าอายนะครับ มาคอมเมนต์ถามได้เลย หรือถ้าไม่สะดวกจะถามทางนี้ ก็ไปพบแพทย์ที่คุณไว้ใจได้ครับ สุขภาพทางเพศเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพโดยรวม ไม่ใช่เรื่องน่าอาย และอย่าลืมนะครับว่า การดูแลสุขภาพต้องดูแลทุกด้าน ทั้งอาหาร ออกกำลังกาย นอนหลับ พักผ่อน จิตใจแจ่มใส และสุขภาพทางเพศด้วย ทุกอย่างสัมพันธ์กัน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆที่อาจจะมีความกังวลเหมือนกัน และอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ ผมจะมาแชร์ความรู้ด้านสุขภาพผู้ชายอีกเรื่อยๆ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข และมีชีวิตที่มีคุณภาพนะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ